สวัสดีทุกคนที่นี่คือช่องเอวาจะมาเมา ฉันชื่อเอวาที่ผ่านมาในวงการฮอลลีวูดจะต้องมีคนหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับตำนานในเมืองของซูเปอร์แมนมาโดยตลอด แค่เพียงเป็นนักแสดงที่เคยเล่นบทเป็นซูเปอร์แมนก็เหมือนกับว่าจะมีความโชคร้าย ถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมา นักแสดง 8 คนที่เคยแสดงซูเปอร์แมนก็เหมือนจะมีลักษณะแบบเดียวกันเกือบทุกคน แต่ว่าคนที่แสดงเป็นซูเปอร์แมนคนที่ 9 ก็จะมีความต่างออกไป เขาในตอนก่อนที่จะแสดงเป็นซูเปอร์แมนก็จะมีโชคชะตาและชื่อเสียงที่แย่เอามากๆ จนถึงขนาดที่นักข่าวสื่อมวลชนให้ฉายาว่า ชายผู้โชคร้ายที่สุดในฮอลลีวูด แล้วเขาทำอย่างไรกันแน่ถึงเปลี่ยนจากชายผู้โชคร้าย กลายมาเป็นพระเอกอันดับหนึ่งของจักรวาลดีซีในปัจจุบัน วันนี้พวกเรามาพูดคุยเกี่ยวกับนักแสดงท่านหนึ่ง ที่สามารถถอนคำสาปของการแสดงเป็นซูเปอร์แมน และยังถือว่าเป็นซูเปอร์แมนคนปัจจุบันอีกด้วย เขาก็คือ Henry Cavill ปี 1983 เกิดที่เกาะเจอร์ซีย์ประเทศอังกฤษ ในครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด 5 คน โดยเขาเป็นคนที่ 4 ครอบครัวของคาวิลนั้นมีวาสนากับด้านทางทหาร คุณพ่อโคลิน ในตอนก่อนที่จะทำงานด้านการเงิน ก็เคยมีอาชีพเป็นนายทหาร พี่ชายคนโต เพรีย และน้องคนที่สอง นิก คนหนึ่งก็รับราชการเป็นทหารของประเทศอังกฤษ อีกคนก็เป็นนาวิกโยธินแห่งสหราชอาณาจักร ดังนั้นความปรารถนาตอนที่เขายังเด็ก จึงไม่ใช่เป็นการแสดง แต่จะเป็นนายทหารที่รับใช้ตอบแทนคุณประเทศ เหมือนกับคุณพ่อและพี่น้อง และยังเคยเข้าร่วมค่ายฝึกทหารกองหนุนของสหราชอาณาจักร Henry Cavill ที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น อยู่ๆก็ป่วยเป็นโรคเข่าปูด หรือที่เราพูดกันบ่อยๆว่า เป็นโรคในวัยเจริญเติบโต โรคนี้ก็จะทำให้วัยรุ่นเกิดความด้อยพัฒนาการ ในขณะที่ออกกำลังกายก็จะมีปัญหาเจ็บเข่าเกิดขึ้น และเนื่องจากที่ชอบกินจุกกินจิกทำให้การเคลื่อนไหวของเขาเชื่องช้า ร่างกายก็ค่อยๆอ้วนขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นบุคคลที่เพื่อนนักเรียนในโรงเรียนประจำเอาไปบูลลี่อย่างหนัก
What was your nickname at school?
My nickname in school was Fat Cavill, which was a very apt nickname, considering my name was indeed Cavill and I was indeed fat.
ไม่มีใครเรียกเขาว่าแฮนรี่ แต่เรียกเขาว่าเจ้าอ้วนคาวิล เวลาผ่านไปก็กลายเป็นผู้ชายที่มีรายชื่ออันดับหนึ่งที่ผู้หญิงเกลียดที่สุด เขาในเวลานั้นรู้สึกว่าโรงเรียนนั้นเป็นสถานที่ที่น่ากลัว และมักจะโทรศัพท์ระบายกับที่บ้านอยู่บ่อยๆ คุณแม่ของเขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาเลยบอกกับเขา ถ้าหากไม่สามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคด้วยตัวเอง สถานการณ์ก็จะยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก ยังดีที่ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น เขาก็มีส่วนสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โรคในวัยเจริญเติบโตก็ค่อยๆหายดี เขาเริ่มที่จะออกกำลังกายตามปกติได้ และยังไปชื่นชอบกีฬารักบี้ฟุตบอล ในตอนที่เขาอายุ 15 ปี รัสเซล โครว์ที่ได้เป็นนักแสดงนำยอดเยี่ยมออสการ์แนวเรื่อง Gladiator ได้มาถ่ายภาพยนตร์ที่โรงเรียนมัธยมปลายที่เขาเรียนอยู่ เขาที่เริ่มเกิดความสนใจในด้านการแสดง ก็ถูกคุณครูผลักดันให้เป็นนักแสดงตัวประกอบ ในช่วงพักของการถ่ายทำเขาได้รวบรวมความกล้า และไปถามรัสเซล โครว์เกี่ยวกับคำแนะนำในการเป็นนักแสดงในอนาคต รัสเซล โครว์รู้สึกว่าเด็กคนนี้นั้นแตกต่างไม่เหมือนใคร ไม่ได้มาขอลายเซ็นหรือขอถ่ายรูปด้วย ก็เลยบอกเขาไปว่านี่เป็นอาชีพที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เธอไม่สามารถไปคาดหวังให้คนอื่นมาสอนอะไรให้กับเธอ แต่เป็นตัวเธอที่จะต้องไม่หยุดที่จะลอง และไม่หยุดที่จะค้นหา หลังจากถ่ายภาพยนตร์เสร็จ Henry Cavill อยู่ๆก็ได้รับพัสดุที่รัสเซล โครว์ส่งมาให้ ด้านในมีขนมของทางยุโรป มีชุดอเมริกันฟุตบอล1ชุด มีอัลบั้มเพลงของรัสเซล โครว์อีก1แผ่น และยังมีลายเซ็นรูปถ่ายของเรื่อง Gladiator อีก1แผ่น หลังรูปถ่ายได้เขียนข้อความว่า A journey of a thousand miles must begin with a single step การเดินทาง 1,000 ไมล์จะต้องมีก้าวแรกเสมอ ถ้อยคำในประโยคนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาเป็นอย่างมาก ตัดสินใจที่จะยืนหยัดขึ้นมา มุ่งมั่นที่จะเป็นนักแสดงที่ถูกผู้คนยอมรับจากการออกกำลังกายและการเล่นฟิตเนส เด็กอ้วนๆคนนี้ที่เคยถูกผู้คนรังเกียจก็ค่อยๆสลัดไขมันบนร่างกาย และได้รับบทบาทตัวละครสำคัญในคณะละครของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และได้แสดงละครเวทีของเชคสเปียร์อีกหลายเรื่อง ไม่นานนักเขาก็ได้กลายเป็นดารานักแสดงที่เล่นในซีรีส์ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนทำการแสดงได้ถูกแมวมองไถ่ถาม จนมาเป็นจุดเริ่มต้นในวงการนักแสดงของเขา
Several of my friends are going to Rome for 2 weeks during Carnival. I'd like to accompany them.
And no chaperones, Amber, you're only 15.
Almost 16. I won't get into trouble.
No.
Of course you can go. I can do with some peace and quiet around here.
เรื่องที่ว่าคนอ้วนเป็นคนมีความสามารถแฝงไว้ ก็เป็นอีกครั้งที่เขาพิสูจน์ด้วยตัวเองให้คนอื่นรู้ ในตอนที่ Henry Cavill ได้ปรากฏบนหน้าจอภาพยนตร์ ไม่มีใครคิดถึงว่าวัยรุ่นที่มีรูปร่างหน้าตาหล่อใสคนนี้ ในอดีตจะเป็นเด็กอ้วนที่โทรศัพท์กลับบ้านร้องไห้ทุกวัน หลังจากเริ่มต้นเส้นทางได้ไม่นาน เขาก็แสดงแนวเรื่อง The Count of Monte Cristo ซึ่งการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจก็ทำให้ถูกจับจ้องจากคนในวงการ แต่เขาในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นทักษะการแสดงหรือความมีเสน่ห์ ก็ยังต้องฝึกฝนตัวเองและต้องอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เมื่อมีงานก็ต้องรับไว้ ดังนั้นประเภทบทบาทที่เขาแสดงก็ไม่มีความแน่นอน แม้กระทั่งหนังสยองขวัญหลายเรื่อง ก็ยังสามารถรับหน้าที่แสดงบทบาทที่ดูแล้วน่าขนลุกขนพอง หลังจากเข้าร่วมภาพยนตร์หลายเรื่องที่เป็นผลงานผลิตของประเทศอังกฤษ ในที่สุดบริษัทผู้จัดการที่ดูแลเขาก็สามารถทำสำเร็จในการผลักดันเขาเข้าสู่วงการฮอลลีวูด แต่ว่าครั้งแรกที่เขารับบทบาทในฮอลลีวูดก็เป็นเส้นทางที่ยังไม่ได้ไปไหนไกล
Hello? Somebody.
จากที่คิดว่าเตรียมคุณสมบัติมาเป็นอย่างดี แต่กลับไม่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมา อย่าว่าแต่คนอื่นเลย แม้กระทั่งเขาเองก็เริ่มสงสัย หรือเพราะตัวเองนั้นไม่ได้มีชีวิตเพื่อสิ่งนี้ เพราะอะไรโอกาสดีๆจึงหลุดลอยหายไปหมด ในการกำหนดนักแสดงในภาพยนตร์เรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์ ให้เป็นนักแสดงชาวอังกฤษ เดิมทีนั้นเขามีโอกาสที่สามารถได้รับงานแสดง เป็นเชลริก ดิกอร์ ที่ทั้งหล่อและมากความสามารถ แต่ผลสุดท้ายก็เป็นโรเบิร์ต แพตติสันที่ได้รับบทไป และผู้กำกับชาวอังกฤษ อย่างคริสโตเฟอร์ นอแลน ที่กำกับภาพยนตร์เรื่อง The Batman 3 ภาค แต่เดิมที่กำลังพิจารณาชื่อของเขาอยู่ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้ให้กับนักแสดงร่วมชาติ อย่างคริสเตียนเบล ในปี 2006 ตอนที่กำลังพิจารณาเลือกนักแสดงคนใหม่มารับบท 007 เจมส์บอนด์ แต่เดิมนั้น Henry Cavill อยู่ในรายชื่อ 3 คนสุดท้ายที่ผู้กำกับมาร์ติน คัมเบลต้องการมากที่สุด แต่เนื่องจากผู้ผลิตหนังเกรงว่าเขาอาจอายุน้อยและดูสดใสมากเกินไป สุดท้ายก็ได้เลือกเดเนียล เครกที่มีรูปร่างดูสุขุมนุ่มลึก ในปี 2008 ภาพยนตร์ดัดแปลงจากหนังสือเรื่อง Twilight นักเขียนต้นฉบับสเตฟานี เมเยอร์ก็รู้สึกว่าเขาคือตัวเลือกที่เหมาะสมกับตัวละครต้นฉบับเอ็ดเวิร์ดมากที่สุด และคิดว่ากองถ่ายภาพยนตร์จะเลือกตัวเขาแน่ๆ แต่ก่อนที่จะถ่ายภาพยนตร์ กองถ่ายภาพยนตร์ก็เกรงว่าเขาดูมีอายุมากเกินไป เป็นครั้งที่สองที่บทบาทถูกโรเบิร์ต แพตติสันที่อายุน้อยกว่าเขา 3 ปีแย่งบทไป แต่ที่หนักที่สุดก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์วอร์เนอร์ บราเธอร์ได้หาเจเจ เอบรามมาเขียนบท และผู้กำกับโจเซฟ แมคกินตี้ นิโคลมากำกับหนังซูเปอร์แมน เพื่อนำมารีเมคใหม่ ในตอนเริ่มต้นก็ได้เลือกตัวเขาให้มาเป็นซูเปอร์แมนคนใหม่ แต่เนื่องจากวอร์เนอร์ บราเธอร์ต้องการลดภาษี เลยเลือกถ่ายทำในยุโรป ทำให้ผู้กำกับที่มีโรคกลัวการขึ้นเครื่องบินไม่ยอมเริ่มทำงาน ในสถานการณ์แบบนี้ วอร์เนอร์ บราเธอร์จึงทำได้แต่เปลี่ยนตัวผู้กำกับมาเป็นไบรอัน ซิงเกอร์ ใครจะไปรู้เพียงแค่ผู้กำกับคนใหม่เข้ามารับตำแหน่ง ก็เปลี่ยนนักแสดงนำชายมาเป็นแบรนดอน รูธ แม้แต่ชื่อภาพยนตร์ Superman Fly By ก็เปลี่ยนมาเป็น Superman Returns สำหรับเขาแล้วในช่วงเวลานี้เหมือนกับคนที่กำลังฝันร้าย โดยความบังเอิญแผนการที่วางไว้ตั้งแต่แรก นักแสดงที่จะแสดงเป็นตัวร้าย เล็กซ์ ลูทอร์ คือโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเรื่องนี้ขึ้น ไม่แน่ว่าลูกรักของมาเวลอาจเปลี่ยนมาร่วมงานกับค่ายดีซีไปแล้ว นักแสดงคนคนหนึ่งที่ต้องพลาดบทบาทตั้งมากมายที่สามารถทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังได้ มันไม่ใช่ความโชคร้ายในแบบทั่วๆไปเลย
Where is he gone?
I'm sure to service his latest mistress.
Now, why would he have to do that when he has such a beautiful wife?
You should ask him, monsieur.
Don't you ever want to pay him back?
Of course. Always.
Then go to bed with me.
ปี 2005 สำนักข่าว Empire ได้เขียนรายงานเรื่องราวของเขาขึ้นมาโดยเฉพาะ และได้ให้ฉายาของเขาว่า ผู้ชายที่โชคร้ายที่สุดของฮอลลีวูด ปี 2007 ในภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์เรื่อง The Tudor Henry Cavill รับบทเป็นตัวละครหลักที่มีชื่อว่า ชาญ แบรนดอน เขาแสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เขาได้รับรางวัลเอมมี่อวอร์ด ทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น รูปร่างและหน้าตาของเขามีเสน่ห์ของความเป็นผู้ชายมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมีส่วนทำให้เขาได้รับข้อเสนองานแสดงในบทบาทของพระเอกเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่คิดไม่ถึงว่าผลงานต่อมาทั้ง3เรื่องของเขาที่รับบทเป็นพระเอก ซึ่งได้แก่ภาพยนตร์เรื่องโบครี แอมโมโร และ The Cool Light of Day ซึ่งนักแสดงในเรื่องก็มีชื่อเสียงพอสมควร แต่เมื่อภาพยนตร์ออกฉาย กระแสการตอบรับและยอดขายภาพยนตร์ต่างไม่ดีอย่างที่คาดการเอาไว้ ทำให้เส้นทางในวงการแสดงของเขาซึ่งเป็นผู้ชายที่ขึ้นชื่อเรื่องโชคไม่ดีอยู่แล้ว ได้กลับมามืดมนอีกครั้ง และในปี 2008 ภาพยนตร์เรื่องแรกของจักรวาลภาพยนตร์มาเวล ไอรอนแมน ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยรายได้ถล่มทลาย ในปี 2011 Warner Brothers ร่วมมือกับแซ็ก สไนเดอร์ ก่อตั้ง DC Extended Universe ผลงานเรื่องแรกก็คือการรีเมคภาพยนตร์ซูเปอร์แมนเพื่อตามหานักแสดงที่เหมาะสม Warner Brothers ได้นำชุดซูเปอร์แมนที่คริสโตเฟอร์ รีฟเคยสวมใส่มาให้นักแสดงที่มา test หน้ากล้องได้ทดลองสวมใส่ชุดดังกล่าว เมื่อ Henry Cavill ได้สวมใส่ชุดดังกล่าว และเดินออกมาจากห้องแต่งตัว แซ็ก สไนเดอร์และทีมงานต่างเห็นพ้องต้องกันว่า เขาคือซูเปอร์แมนคนต่อไป เพื่อให้ตัวเองมีภาพลักษณ์เหมือนกับซูเปอร์แมนที่ผู้อ่านหนังสือการ์ตูนจินตนาการไว้ ก่อนเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ เขาใช้เวลา 11 เดือนในการฝึกฝนร่างกาย ทุกวันเขาจะรับประทานอาหารที่มีพลังงาน 5,000 กิโลแคลอรี่ขึ้นไป เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ เมื่อถึงเวลาเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ เขาก็ทำการลดไขมันออกไป เขาลดการบริโภคแคลอรี่เหลือวันละ 1,500 กิโลแคลอรี่ รวมทั้งออกกำลังกายอย่างหนัก ผู้ชายคนนี้ที่ต้องการจะพลิกชีวิตตัวเอง ไม่เคยมีคำบ่นออกจากปากเขาสักคำ ทุกวันตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมา เขาบอกกับตัวเองว่า ฉันคือแคลแอล ฉันก็คือซูเปอร์แมน
What's the S stand for?
It's not an S. On my world, it means hope.
Well, here it's an S. How about soup?
ปี 2003 ภาพยนตร์เรื่องแรกของ DC Extended Universe ที่ทุกคนต่างจับตามอง Man of Steel ได้เข้าฉาย ตอนที่หนังเริ่มต้น เขาไม่ได้ใส่ชุดรัดรูปสีฟ้า และผ้าคลุมสีแดงที่ทุกคนคุ้นเคย แต่ Henry Cavill ที่มีรูปร่างกำยำ เนื้อตัวเต็มไปด้วยมัดกล้าม ที่ดูเหมือนใช้หมัดเดียวก็ต่อยจนรถบรรทุกระเบิดได้ กลับสามารถทำให้ผู้ชมทุกคนเชื่ออย่างหมดใจว่าเขาก็คือซูเปอร์แมน นอกจากรูปร่างของเขาที่เปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจ พวกเรายังพบว่า Henry Cavill เหมือนได้นำเอาการถูกปฏิเสธจากสังคมขณะยังเป็นนักเรียน ตอนที่ไม่สบายใจ มีรัสเซลโครว์ช่วยชี้แนะ มีเงื่อนไขความพร้อมทุกด้าน แต่กลับไม่มีเส้นทางโอกาสได้เติบโต มาถ่ายทอดใส่ตัวละครซูเปอร์แมนในเรื่อง ทำให้ผู้ชมได้ชื่นชมไปกับความพลังสามารถของซูเปอร์แมน ในขณะเดียวกันก็ได้เข้าใจความโดดเดี่ยวและความสับสนในใจของเขา หลังจากภาพยนตร์เรื่อง Man of Steel ออกฉาย ทำยอดจำหน่ายตั๋วทั่วโลกไป 668 ล้านเหรียญดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย 22,090 ล้าน 760,000 บาท เป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้อย่างมาก ในที่สุด Henry Cavill ก็หลุดพ้นออกจากความเศร้าหมอง ในปีดังกล่าวเขาสามารถเอาชนะธอร์เทพเจ้าสายฟ้าและเบรดแมน ได้รับรางวัลนักแสดงซูเปอร์ฮีโร่ยอดเยี่ยมของ MTV และยังได้รับการโหวตจากนิตยสารแกลมเมอร์ของประเทศอังกฤษ ให้เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งปี ผลงานต่อมากับ DC Extended Universe คือภาพยนตร์เรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice ในภาพยนตร์เรื่อง Justice League บทบาทของเขาเยอะมากถึงมากที่สุด เรียกได้ว่าเขาเป็นลูกรักของค่าย DC ก็ไม่เกินจริง ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจของบริษัทหรือเปล่า ที่จัดการให้เขารับเล่นหนังสายลับสองเรื่องติดต่อกัน หลังพลาดการรับบทเจมส์บอนด์ไปอย่างฉิวเฉียด ในภาพยนตร์เรื่อง The Man of UNCLE เขารับบทเป็นหน่วยสืบราชการลับ CIA ของอเมริกา นอกจากรูปร่างที่ดูบึกบึนจนเกินไป การแสดงของเขาสมบทบาทมากๆ ใส่สูทเซ็ตผม บุคลิกสุภาพและมีเสน่ห์ดึงดูดไปทั่ว เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ และมีความพร้อมที่จะรับบทเจมส์บอนด์ต่อจากเดนิเอล แครกในภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Fallout ที่เขาร่วมงานกับทอม ครูซ เขายังคงรับบทหน่วยสืบราชการลับ CIA ที่มีบุคลิกอีกแบบ แต่ว่าในการแสดงบทบู๊ของเขา กลับถูกข่าวการตัดต่อหนวดเครา เพราะการถ่ายทำภาพยนตร์พร้อมกันสองเรื่องที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่มีมูลค่าสูงถึง 3 ล้านเหรียญดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย 99,210,000 บาท บทบังอย่างไม่ได้เจตนา แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวจะโด่งดังอยู่ช่วงหนึ่งในกลุ่มที่ชื่นชอบ แต่กลับน่าเสียดายมากๆ ที่ภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องที่ไม่มีใครมาวิจารณ์และแสดงความคิดเห็นถึงการแสดงของเขา
They don't exist.
What don't exist?
The creatures in your song.
Oh, fun. White hair, big old loner, very scary looking swords. I know who you are. You're the Witcher, Geralt of Rivia.
ปี 2019 Henry Cavill ได้รับเลือกจากนักแสดงกว่า 200 คน รับบทม้าป่าขาวนามว่า แกรัลท์ ออฟ ริเวีย พระเอกของซีรีส์เรื่อง The Witcher เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีของนักเขียนชาวโปแลนด์ สร้างสถิติยอดคนดูสูงสุดของตอนแรกของซีรีส์ที่ Netflix เคยฉายมาเลยทีเดียว ช่วงท้ายของการอยู่กับ DC Extended Universe เป็นช่วงขาลงของเขา จึงมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการแสดงของเขา หลังจาก The Witcher ออกฉาย มีกระแสข่าวว่า Henry Cavill มีโอกาสที่จะมารับบทตัวละครอาร์ทัสในภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเกม Warcraft แม้จะเป็นแค่การสร้างข่าวลือจากบรรดานักเล่นเกม แต่กลับได้รับความสนใจจากผู้สร้างและทีมงานของ Blizzard Entertainment และแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าทำภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาได้จริงๆ เขาก็เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดกับบทบาทนี้ Henry Cavill ที่ชอบเล่นเกม World of Warcraft เป็นอย่างมาก ถึงขนาดเคยมีเรื่องว่าเขาเล่นเกมจนไม่ได้รับโทรศัพท์ของแซ็ก สไนเดอร์ ทำให้เกือบพลาดบทซูเปอร์แมนไป ยิ่งทำให้ข่าวลือดังกล่าวมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม การได้รับบทซูเปอร์แมนและหมาป่าขาว และในอนาคตอาจจะได้รับบทเจมส์บอนด์หรืออาร์ทัส ในตอนนี้คงไม่มีใครคิดว่า เขาคือชายที่โชคร้ายที่สุดของฮอลลีวูดอีกแล้ว หลังจากผ่านมรสุมมามากมาย ในที่สุดภาพยนตร์เรื่อง Justice League ของแซ็ก สไนเดอร์ ก็ได้เริ่มมีการโปรโมทบน HBO Max แล้ว จากภาพรวมที่เห็นทั้งหมด แอดยังมองไม่เห็นเขามีความคิดที่จะละทิ้งบทบาทของตัวละครนี้ เขาเคยพูดออกสื่อหลายครั้งว่า เขายังแขวนชุดซูเปอร์แมนไว้ในตู้เสื้อผ้า และตัวละครนี้ต้องเป็นเขาเท่านั้น แม้จะป่าวประกาศออกไป แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับจากวอร์เนอร์บราเธอร์แต่อย่างใด และช่วงนี้มีข่าวว่าซูเปอร์แมนคนต่อไปจะเป็นคนผิวสี บางทีการประโคมข่าวการเปลี่ยนแปลงนักแสดงตลอดเวลา จะเป็นสไตล์การโปรโมทของจักรวาลดีซี ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันกับแอดไหม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างอื่น ก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปของวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ ให้กับเพื่อนๆที่ชอบซูเปอร์แมน หรือชอบ Henry Cavill ขอบคุณทุกคนที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ